Vai tomando, vai tomando, dos menorzinhos que tem ódio. Vai tomando, vai tomando, dos menorzinhos que tem ódio. Vai tomando, vai tomando, dos menorzinhos que tem ódio. Vai tomando, vai, vai tomando, dos menorzinhos que tem ódio. Vai tomando, vai tomando, dos menorzinhos que tem ódio. Vai tomando, vai, vai.
เอาละอ้ำวันนี้พี่จะมาสอนน้องเล่นทีวีนะ โอเคไหม ดูแล้วทำตามไอ้หนู เราได้เพื่อนมาสองคน ถือว่าดี เกิดในจุดที่ดีซะด้วย เสียงใคร นั่นเห็นไหมเสียง แสดงว่ามีคนเกิดข้างเรา เพราะงั้น พี่ต้องถอยก่อน ก่อนแรกอย่างแรกเลย ถอดกระสุนออกก่อน เพราะว่าพี่เอา A1 ใส่เซฟมา เก็บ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 ถอยนิดนึง ตั้งหลักก่อน ยัด A1 ยัด เดี๋ยวข้ามไปตอนที่ยัดเสร็จเลยนะกัน โอเค ยัดกระสุนเสร็จละ ทีนี้เอาไงต่อดี เราเกิดบนสุด มีคนเกิดข้างเราตรงนั้น โอเค ให้เพื่อนไปเปิดจุด มันยังอยู่ ทำไมมันไม่ยิงเพื่อนเรา แสดงว่ามันน่าจะอยู่ในห้อง production ตะกี้ ที่พี่หมายถึงคือห้องนี้นะ เนี่ย แล้วก็ล่าสุดเพื่อนบอกแล้วว่าศัตรูอยู่ตรงบันไดทางขึ้นไปเอาเซฟฟรีในห้องดนตรี เราต้องค่อยๆระวังหน่อย นั่นน่ะเห็นไหมเสียง นั่นแหละ พี่ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวปา smoke ปิดประตูนี้ไป ปิดระเบียง อย่างน้อยมันก็ยิงเพื่อนเราไม่ได้ ก็เลยปาไปหนึ่งลูก วิวโอเค แล้วทีนี้พี่จะปาปิดตรงนี้ แต่พี่คิดไปคิดมา พี่ไม่ปิดดีกว่า พี่ชาร์จแม่งเลย โอเค วิ่งไป วิ่งไปเสร็จปุ๊บ อ้าว ไอ้เหี้ยมันอยู่ในห้อง production ด้วย เพื่อนเจอต่อ แล้วทีนี้โอเค พี่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้คนหรือเปล่า พี่ก็เลยส่องดู แต่พี่ก็ยังไม่รู้ ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจขึ้นไปข้างบนดีกว่า เสียวว่าบอทจะเปิดจุด พี่คิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างในห้อง แต่เปล่า มันอยู่ข้างนอกห้อง แต่อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งกำลังสู้กับบอทอยู่ แล้วทีนี้ โอเค เพื่อนบอกเจอศัตรูอีก เพื่อนก็ไปชาร์จแล้วเห็นไหม เพื่อนเบอร์2ไม่นานชะตามันก็ขิดอ่ะ เรียบร้อยขีดไปแล้ว ระหว่างนี้พี่ก็ รออีกคนหนึ่งมา คิดว่าน่าจะเพื่อนมัน รอมันมา พี่ก็นั่งดูเพื่อนตัวเองกำลังสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย แล้วทันใดนั้นเอง พี่ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เพื่อนมันมาแล้ว มันกำลังวิ่งมา และมันก็ไม่เห็นพี่ พี่เลยจะไปซ้ำแม่งสักที กินยาไปด้วยดิ จัดสักทีดิ แต่มันสเต็ปดีเกิน พี่เลยถอยขึ้นมาใหม่ ถอยอ้อมเข้าไปในห้องดนตรีเลย เพราะคิดว่าเดี๋ยวแม่งมาชาร์จเนี่ยชิบหายแน่นอน ปืนอะไรไม่รู้มองไม่ทัน ระหว่างนี้โอเค พี่ก็ดักเลย มันจะตามมาไหม ขึ้นมาหรือเปล่า สรุปไม่ขึ้น มันเดินป้นเปี้ยนอยู่ข้างล่าง ไปมา ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตี้เดียวกันหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละ นอนรอเลย แล้วก็ล่าสุดเพื่อนเราตายละ เหลือแค่เราตอนนี้ สถานการณ์ก็ต้องดูกันไปก่อน รอให้มันฟาร์มเสร็จดูว่ามันจะไปไหน แล้วทันใดนั้น มีอีกหนึ่งเสียงมา พี่กำลังงงอยู่ว่ามันมาจากไหน ก็เลยรอดูท่าทีไป แต่กลับกัน มันวิ่งยาวเลย วิ่งไปนู่น ห้องผอ. ถ้ามันตี้เดียวกันมันก็ไม่ยิงกัน แต่ถ้ามันคนละตี้กันมันก็น่าจะยิงกันอยู่ พี่ก็เลยคิดอย่างนั้นก็เลยรอฟังเสียง โอเค มันเจอตี้ที่ห้องผอ. แล้วมันบวกกันอย่างดุเดือด โอเค ไอ้ตี้ที่ฆ่าเพื่อนเราแม่งเดินมาข้างพี่ เดินมาทำอะไร น่าจะมาเช็ค น่าจะ โอเค พี่ตัดมาตอนที่มันไปห้องผอ.กันหมดเลย มันก็เดินไป จากเสียงระเบิดตะกี้ พี่คิดว่ามันน่าจะอยู่ในห้องหน้าห้องผอ. แถวแถวพวกกล่องอะไรพวกนั้น หรือไม่ก็หน้าห้องกล่อง โอเค พี่ก็รอ จนกระทั่งพี่เริ่มรอไม่ไหวละ ก็เลยตัดสินใจคลานไปดีกว่า เขาบวกกันอยู่หน้าห้องกล้องวงจรปิด แม่งเดือดจัดเลย มา เปิดประตู คลานกันต่อ เพราะว่าถ้าวิ่งเรายังไม่รู้ว่าแถวเนี้ยเรามีคน มันมีคนหรือเปล่า เพราะงั้นถ้าเราวิ่งหรือเดินไปมันอาจจะได้ยินเสียงเรา โอเค แล้วมาจังหวะนี้ พี่เห็นอะไรดำๆ ไอ้เหี้ยคน ดีนะ พี่ไม่วิ่ง ถ้าวิ่งเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยแหละสอยพี่ ระหว่างนี้พี่ก็ปล่อยให้มันไปบวกกับตีหน้ากล้องวงจรปิด โอ้มันคานด้วย เล่นเป็นนี่หว่า พี่เลยตัดสินใจไม่ยิงเพราะว่าปืนพี่ดีด ถ้าพี่ยิงเนี่ย แม่งดีดเลยหัวแน่ นัดแรกอะจะโดนอก ส่วนนัด2นัด3เนี่ยจะเลยหัวหมด เพราะว่าปืนนี้มันดีดมาก ปืนแฝงอ่ะ อ้ำจริงอยู่ที่ใส่ลูก A1 อ่ะ แต่มันก็ดีดมากเช่นกัน ที่พี่คานอย่างนี้ไม่ใช่อะไร พี่กลัวมันได้ยินเสียงคาน โอ้หนอนมาแวว โอเค ให้เขาไปบวกไป ไปไปไปมึงอ่ะเดินไป โอเค จังหวะเนี้ย พี่พยายามจะเข้าไปชิดใกล้ที่สุด แต่พี่เสียวบอทตรงกลางแม่งขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันขึ้นมานี่ชิบหาย โอเค ไอตัวที่วิ่งเข้าไปแตกละ น่าจะแตกละ โดนยิง พี่เลยถอยกลับมา พอเสียวบอทมันจะยิงพี่
Hear something. Music to my ears. We've got them occupied. Now
โอเค น่าจะรู้ผลกันละ ไอตัวที่ฆ่าเพื่อนเราเนี่ย มันดันตี้ห้องผอ. ฆ่าไอตัวห้องผอ.ได้หมดละ ทีนี้เหลือแค่พี่ละ ต้องฆ่ามันให้ได้ อ้ำได้ยินเสียงหรือเปล่า นั่นแหละ มันอยู่ข้างล่างใต้ตีน มันเปลี่ยนแมกกาซีนอยู่ น่าจะฟาร์มศพข้างล่างอยู่ พี่ก็เลยโอเค จะเดินเข้าไป เอ้ย จะคานเข้าไป ประเด็นมีเสียงขึ้นมา พี่ก็งง ไอ้เหี้ย มันเหรอวะ มันยังมีเพื่อนอีกเหรอ เลยดักเลย เสร็จปุ๊บ ไม่ใช่ เป็นบอท เย็ดแม่ ชิบหายละ พี่ก็เลยต้องถอย เล็งบอทรอเลย สุดท้ายบอทไปยิงมันเฉย โอเค จังหวะนี้ พี่ก็เลยตัดสินใจไอ้เหี้ยถ้าเราดักอย่างนี้เนี่ย น่าจะพลาด พี่ก็เลยตัดสินใจไปอยู่ตรงศพคนเพื่อเนียน ไปตาม สภาพแวดล้อม พี่ก็เลยกระดึบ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 ไปเพื่อไม่ให้มันได้ยินเสียง จังหวะที่มันเดินมามันจะสับสนว่าพี่คือศพหรือพี่คือคน ที่ยังมีชีวิตอยู่ จังหวะนั้นพี่ก็จะลั่น A1 ใส่มันให้หมดแม็กเลย แล้วก็เรียบร้อย ทุกๆอย่างเป็นของพี่เย็ดแม่เกือบตาย ถ้ายิงแบบไม่เล็งนี่ปืนพับแน่นอนเอ้ยถ้ายิงแบบเล็งนี่ปืนพับแน่นอน ของทั้งหมดแถวนี้เป็นของพี่ แต่ต้องขอเวลาผ่าตัดก่อน เดี๋ยวพี่เร่งเวลาก่อน โอเค จังหวะนี้ บอทแม่งเดินมาพี่ก็เลยกะว่าจะลุกขึ้นยิง พอเล็งปุ๊บ แม่งแอบ ไอ้ส้นตีน ออกมาดิ พี่ก็ไม่รู้จะทำไงก็ฟาร์มแม่งเลยกันไม่ออกกูก็ฟาร์ม AK12 T951 ถอดแม็กเลยครับผมไอ้เฮียบอทปาลูกเกี้ยง พี่ก็วิ่งตีนแตก ยิงเอาไอ้เฮียกูถอดแม็กไว้ยิงออกเป็นนัดเดียว โอ้ยหยิบ T951 ใช้กระสุน4ปักปักปัก3 นัดกว่าจะล่วงเย็ดเป็ด เพิ่งผ่าตัดมาเอง ก็เลยตัดสินใจแดกแก้ปวดแล้วก็ฟาร์มแม่งเลย ทีแรกพี่คิดว่าทีวีพี่มันน่าจะคนหมดแล้วแต่กลับกันยังมีเหลือรอดอยู่ตัวหนึ่ง บอทยิงมันพี่เลยตัดสินใจรีบฟาร์ม ที่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และทีนี้พี่ได้ยินเสียงน่าจะบอท พี่ก็ต้องหยิบปืนพี่มายิงบอท แล้วทีนี้ไอ้พวกนั้นมันก็รู้แล้วว่า พี่ อยู่ตรงนี้กำลังฟาร์มของอยู่ มันไม่ได้อยู่คนเดียวในทีวี พี่ก็รีบฆ่าบอทแต่บอทแม่งตายยากซะเหลือเกิน ก็เลยเริ่มลนแล้วจังหวะนี้ ต้องรีบเก็บของ แล้วในจังหวะนี้แม่งปาระเบิดแก๊สเช็คมุมละ พี่ก็เลย โอเค ชิบหายแล้วกูรีบเลย โอเค จังหวะเนี้ยที่พี่จำเป็นต้องคลาน เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน พี่ไม่รู้มันดักอยู่ตรงโซฟาหรือเปล่า หรือมันอยู่ตรง ข้างหน้า หน้าทางออก พี่ก็เลยโอเค จังหวะนี้พี่ก็เลยวิ่งออกเลย เพราะว่าพี่ทำเสียงดังละ แล้วก็กดออกสวยงาม ไม่มีใครดัก เรียบร้อย 290,000 กินแบบนิ่มๆไปเลย